เอ๊ะ สีขาว Legend กับสี Grey เหมือนจะหนาไม่เท่ากันนะครับ อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วทำไมสีเทาเขาถึงหนักกว่าและก็หนากว่า มันจะมีการทำเป็นลวดลายครับที่สามารถเปลี่ยนสีได้เวลาโดนแสง ปกติผมเป็นสาวกสีขาวอยู่แล้วซื้อ iQOO ทุกครั้งต้องสีขาว แต่ว่าปีนี้ขอเลือกเทาได้ไหม <laughs> นอกใจสีขาวนิดนึง
ครับ นี่คือวิดีโอกล้องหน้าของ iQOO 15 นะครับ 4K 60 ดีไหม มันก็ดีนะ หมายถึงว่าระยะ fix focus ของมันนะครับ ค่อนข้างใกล้ ไม่ได้ไกลเวอร์
ดูดเสียงคนไม่ค่อยเก่งอะถ้าถามผมนะ ในการถ่ายวิดีโออาจจะไม่ได้จึ้งมาก สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ครับ เป็นเครื่องแรก ๆ ของโลกที่สามารถเปิด Ray Tracing ในเกม Genshin Impact ได้ ซึ่งสมาร์ทโฟนปกติเนี่ยเล่นธรรมดา เครื่องก็แทบจะพังอยู่แล้วกราบสวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการพรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากแบรนด์ iQOO นะครับนั่นก็คือ iQOO 15 นะครับ iQOO 15 ดีกว่าเดิมยังไงบ้างนะครับ จริงๆเราเรียกว่ายกเครื่องเลยดีกว่า ถ้าเราย้อนความกลับไปเนี่ย iQOO ที่ผมซื้อเก็บไว้ติดตัวเลยนะคือ iQOO 12 นะครับ เพราะว่า iQOO 12 สเปคมันดีมาก ทั้งสเปคกล้อง ทั้งสเปคความแรง iQOO 13 เนี่ยถามว่าแรงไหมแรงครับ แล้วก็มีโหมดลูกเล่นอะไรเราชอบเยอะมากเหมือนกัน แต่ว่ากล้องเนี่ยไม่ค่อยจึ้งเท่าไหร่นะครับ ปีนี้ครับ iQOO 15 comeback ด้วย 2 อย่างที่ผมต้องการมากๆ 1 เป็นสมาร์ทโฟน flagship ที่เน้นเกม 2 เป็นสมาร์ทโฟน flagship ที่กล้องเทพประมาณหนึ่งอาจจะไม่ต้องถึงขั้น vivo หรอกแต่ว่าอย่างน้อยๆอ่ะขอให้มันแบบถ่ายรูปดีประมาณ iQOO 12 ก็ได้เพราะ iQOO 13อ่ะโดน nerf กล้องไปค่อนข้างเยอะ ปีนี้ครับ vivo จัดมาให้นะครับเลนส์ 3x ตัวใหม่กลับมาแล้วนะครับและที่สำคัญครับปีนี้อัปเกรดหลายอย่างมากๆคลิปนี้ครับเราจะมาแกะกล่องพร้อมกับลองเล่นให้ได้ชมกันครับว่า iQOO 15 นั้นมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ หน้าตาตัวกล่องของ iQOO 15 ถ้าเราเทียบกับสมัยก่อนแล้วก็ไม่ได้ต่างกันอย่างมีนัยยะเท่าไหร่ อาจจะมีสิ่งหนึ่งมั้งที่เพิ่มขึ้นมาแล้วรู้สึกว่ามันเอ๊ะขึ้นมาเลย คือคำว่า Power by Origin OS หลายๆคนที่ใช้เครื่องนอกอยู่หรือว่าเคยเล่น iQOO เครื่องนอกนะครับ จะรู้เลยว่า Origin OS ที่ใส่มาให้ใน iQOO จะพิเศษมากกว่า vivo อย่างเช่นโหมดแทรก frame rate และแน่นอนครับ ด้วยความที่ว่าเป็นเรือธงสำหรับสายเล่นเกม ชิปเสริมอย่าง Q3 ที่เขาแบบมาเพื่อการแทรก frame rate แล้วก็อัพ resolution เกมเนี่ยนะครับ ตัวนี้ใส่มาให้ สีที่ผมได้มาวันนี้ครับ ก็จะเป็นสีเทาหมอก Grey แล้วก็สีขาว Legend นะครับ ผมขออนุญาตแกะตัวสีขาว Legend ก่อนแล้วกันเนาะอ๋อลืมให้ดูด้านบนเลย ด้านบนครับรุ่น RAM ROM ที่ผมได้มาเป็นรุ่น RAM 16 Storage 512 กิกก็ถือว่าเป็นรุ่นกลางๆแล้วกันเพราะว่าที่เมืองจีนเนี่ยจะมีความจุ1เทราไบต์ขายด้วยแต่ว่าราคาเนี่ยอาจจะแพงค่อนข้างเยอะนะครับบ้านเราเนี่ยก็เลยเอาเข้ามาขายเป็นความจุกลางๆนะครับค่อนไปทางสูงเลยนะอุ้ยถ้าอยากจะเปิดเครื่องใช่ปะก็ดึงตรงนี้ขึ้นมา มันก็จะแขวกขึ้นมาทันทีเลยนะครับเป็นการออกแบบดีไซน์ของเขาเนี่ยเขียนว่า Open อยู่นะ แล้วเขาจะทำมาทำไม <laughs> ขอโทษทีมออกแบบด้วยละกันนะครับ นี่คือสีขาว Legend นะครับ ซึ่งถ้ามองผ่านๆนะ คล้ายกับ iQOO 12 ผมมาก เดี๋ยวขออนุญาต insert เทียบกับ iQOO 12 มาให้ดูเพราะว่า iQOO 12 ที่ผมซื้อติดบ้านไว้เนี่ยจะเป็น iQOO 12 สีนี้เลยนะครับ ก็คือสีขาว Legend หรือว่าสีขาวลาย BMW นั่นเองนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องที่เขาให้มารอบนี้ก็จะมีตัวเคสให้มา 1 ชิ้นเคสเนี่ยเป็นสีขาวนมๆนะสวยอยู่แล้วก็ผิว texture ดีมากครับ ให้เทียบคล้ายกับใครเหรอ ผมว่าคล้ายกับ vivo x 300 Pro นะ คล้ายกันเลย แล้วก็ข้างหลังเขียนว่า Design by iQOO นะครับ อุปกรณ์คู่มือด้านในนะครับ ซึ่งก็คงไม่ต้องอ่านกันอยู่แล้ว ชงชิงชังหมั่งชานะครับ รองรับภาษาไทยด้วยนะ นี่เป็นเครื่องศูนย์ไทยแล้วเรียบร้อยนะครับ แน่นอนว่าต้องขายไทย เปิดขึ้นมาเอ้ยเดี๋ยวปกติแล้ว iQOO เขาไม่ได้ใส่สายชาร์จเอียงๆแบบนี้นี่หว่า เกิดอะไรขึ้น สายชาร์จ C2C ครับ แล้วสายคุณภาพดีด้วยครับ สายคุณภาพดีเลยครับ รองรับกระแสไฟได้กี่แอมป์เนี่ย 9.2 แอมป์ครับ สายปกติจะรับได้ประมาณ 5-7 แอมป์ตัวนี้ 9.2 แอมป์ถือว่าสูงมากๆ อันนี้คือสายเขานะ อีกอันนึงจะเป็นเข็มจิ้มซิมน่ารักน่ารักอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวหัวชาร์จ ซึ่งเป็นมกประเทศไทยแล้วนะครับ หัวชาร์จครับเป็นขนาดค่อนข้างใหญ่แต่ว่าไฟเนี่ยแรงสะใจแน่นอนนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่ 100 วัตต์ max และไม่จำเป็นว่าคุณจะใช้แค่กับสมาร์ทโฟนแบรนด์ vivo เพราะอะแดปเตอร์ชาร์จตัวนี้สายชาร์จตัวนี้และสมาร์ทโฟนรุ่นนี้รองรับ PPS 100 วัตต์ นั่นหมายความว่าถ้าคุณใช้ MacBook อยู่หรือใช้เครื่องเล่นเกมพกพาที่มันต้องการไฟระดับแบบ 65 วัตต์ 45 วัตต์ หรือใดๆก็ตามแต่อะแดปเตอร์ชาร์จตัวนี้รองรับหมด นี่คือของหมดที่คุณจะได้ไปครับ หลังจากซื้อ iQOO 15 นะครับ จะมีตัวเครื่อง มีฟิล์มติดมาให้ มีเคสสวยๆมาให้ มีคู่มือบัตรรับประกัน เข็มจิ้มซิม สายชาร์จ C2C และอะแดปเตอร์ชาร์จ 100 วัตต์เต็มๆของเขานะครับ นี่คือของทั้งหมดในกล่องนะจ๊ะ ให้ดูตัวเครื่องนิดนึงครับ เพราะว่าเครื่องรอบนี้สิ่งที่เปลี่ยนไปเลยคือ dimension การจับถือแล้วก็ขนาดหน้าจอนะครับฝาหลังของเขาเนี่ยครับจะมีลักษณะที่สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้นิดนึงด้วยเวลามันโดนแสงมันจะมีความแบบเหลือบๆเมาๆอยู่นิดนึงเห็นไหมด้านหลังครับเป็นเซ็นเซอร์กล้องซึ่งนูนออกมาน้อยมาก ตรงนี้มีการเลเซอร์เขียนว่า 100x Tele Lens ถามว่าทำไมต้องเลเซอร์คำนี้ เพราะว่าใน gen ที่แล้ว iQOO 13 ซูมได้แค่ 30x แต่ว่าตัวนี้เป็นเลนส์ 3x ขนาดเซ็นเซอร์กลางๆ ไม่ได้ใหญ่เวอร์แต่อย่างน้อยคุณซูมดิจิตอลได้ไกลสุดแล้วก็มี AI upscale ให้มีไฟแฟลชมาให้มีเลนส์หลักมาให้ ultra wide มาให้เซตเลนส์เนี่ยจริงแล้วคล้ายเดิมแต่ tele เปลี่ยนใหม่นะครับกล้องหน้าก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะเฟรมตัวเครื่องเป็นโลหะแข็งแรงแน่นหนา แล้วก็เครื่องเพรียวบางมากครับเป็น gaming phone อีกหนึ่งตัวที่แบบโคตรบาง แต่เห็นบางอย่างเงี้ยครับแบตเตอรี่ข้างใน 7,000 มิลลิแอมจอใหญ่มาก ใหญ่ในแบบกำลังดีแล้วก็ขอบจอค่อนข้างบางนะครับผมว่าน่าจะประมาณสัก 1.5 มิลโดยประมาณนะไม่ลั่นง่ายแน่นอน คือถ้าบางกว่านี้ถามว่า iQOO เขาทำได้ไหมผมว่าทำได้นะ แต่ว่าถ้าบางมันก็จะมีผลกับคนเล่นเกมอีกก็เลยแบบเอาแบบพอดีพอดีแล้วกัน แล้วก็จอตัวนี้เป็นจอใหม่ที่สุดเท่าที่ vivo กับ iQOO เขาเคยใช้งานกันมา ขนาดก็ไม่เหมือนกันความสว่างก็ไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องจอแต่ว่า feeling จับถือคือดีมากนะครับโดยเฉพาะสีขาว Legend ของเขานะเครื่องหนึ่งครับอันนี้เป็นสีเทานะครับสี Grey ไม่แน่ใจว่า ที่ขายในไทยนั้นเนี่ยจะมีสีไหนบ้าง แต่ว่าเราได้มา 2 สีคือสีขาว Legend กับสีเทา เอ๊ะ สีขาว Legend กับสี Grey เหมือนจะหนาไม่เท่ากันนะครับ สีขาว Legend เนี่ยบางกว่าแล้วก็เบากว่า บางกว่าอยู่นิดหนึ่งแล้วก็เบากว่าอยู่ 1 กรัม ซึ่งมนุษย์คงแยกไม่ออกนะครับ เฮ้ย อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วทำไมสีเทาเขาถึงหนักกว่าและก็หนากว่า มันจะมีการทำเป็นลวดลายครับที่สามารถเปลี่ยนสีได้เวลาโดนแสง ไม่ต้องโดนอุณหภูมินะ แค่หาองศาที่มันถูกต้องเฉยๆ ตรงเนี้ยดูยังไงก็สีเทาดำ แต่อีกมุมหนึ่งครับแดงระเรื่อขึ้นมาทันที ต้องเป็นมุมของมันด้วยนะ เฟรมเครื่องก็มีความคล้ายกันนะ ผมว่าสีเทากับสีขาว Legend นะมีความคล้ายกันมากยกเว้นเอฟเฟกต์ฝาหลังนี่แหละ แล้วก็เคสด้านในที่ให้มานั้นเป็นสีดำ เคสของตัวขาว Legend จะเป็นสีควันบุหรี่นะครับ เห็นไหมเคสคนละสีกันเลย แล้วก็ดีไซน์ by iQOO ผิวเหมือนกันครับ นุ่มๆเหมือนกัน เดี๋ยวลองใส่เคสให้ดูนะว่าใส่แล้วหน้าตาจะเป็นยังไง โอ้ยแต่เป็นผมผมถอดเคสนะ ถ้าเป็นแบบผมซื้อสีเทาไปผมถอดเคสเลย เอฟเฟกต์ฝาหลังแบบนี้หายาก อันนี้คือเวอร์ชันใส่เคสทั้งคู่ครับ ขาว Legend กับสีเทา คุณชอบสีไหน คอมเมนต์กันมา น้ำหนักตัวเครื่องโอเคนะ ถามว่าเบาจึ้งไหม ไม่เบาจึ้งครับ แต่ถามว่าหนักบึกตึกไหม ไม่ขนาดนั้น อ่ะ นี่ลองถอดเคสให้ดู อันนี้คือแบบเวอร์ชันเปลือย สีเทา เวลาไม่โดนแบบมุมองศาของเขาอ่ะเขาก็จะไม่แดงขึ้นมา แต่เวลาโดนองศาของเขาคือเขาแบบแปรดขึ้นมาเลยเว้ย เห็นไหมเพื่อนๆชอบสีไหนมากกว่ากัน คอมเมนต์กันมาแล้วกัน ส่วนตัวผมนะ ปกติผมเป็นสาวกสีขาวอยู่แล้วอะซื้อ iQOO ทุกครั้งต้องสีขาว แต่ว่าปีนี้ขอเลือกเทาได้ไหม <laughs> นอกใจสีขาวนิดนึง กดเปิดเครื่องกันครับ เริ่มต้นกับ Origin OS แหมพอมันแบบไม่ได้เป็น Funtouch OS เราก็ไม่ค่อยคุ้นมือนะ แต่ถามว่าดีกว่าไหมดีกว่าแน่นอนความลื่นความ smooth อะไรเงี้ยคนละเรื่องกันเลยลายนิ้วมือใบหน้าแล้วก็ล็อกหน้าจอขอลายนิ้วมือก่อนที่เป็นยังไงบ้างผมมอเตอร์สั่นดีครับ สแกนนิ้วค่อนไปทางข้างบนนะครับมีลุ้นว่าน่าจะเป็นอัลตราโซนิกด้วยนะสแกนนิ้วเนี่ยถ้าเป็นอัลตราโซนิกคือดีเลยครับเพราะโดยปกติแล้ว iQOO จะได้สแกนนิ้วแบบปกติกันมา โอ้ Wallpaper UI 2 สีไม่เหมือนกันนะครับให้ดูหน้าตา UI ของทั้ง 2 สีนะครับเวอร์ชันที่เป็น Legend กับเวอร์ชันปกตินะคือโดยปกติแล้วเนี่ย Legend ก็จะมี UI ตัว Wallpaper ที่ไม่เหมือนกับตัวปกติอยู่แล้ว ปีนี้ก็แกะมาพร้อมกันก็เลยเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าอ๋อเนี่ยตัว Legend หรือว่าตัวสีขาวพิเศษ UI ก็จะเป็นธีมแบบว่ารถมอเตอร์สปอร์ตสปอร์ตหน่อยหนึ่งส่วนตัวสีเทาก็จะมีแบบ wallpaper ที่เป็นสีแดง แล้วก็เป็นลักษณะของไอคอนของแบรนด์ iQOO เขาเลย ก่อนจะไปลองเล่นกันขออนุญาตพาไปดูสเปคของทั้ง 2 รุ่นนี้แป๊บหนึ่งเนาะเพราะว่าสเปคของปีนี้เปลี่ยนไปพอสมควรถ้าเราเทียบกับปีที่แล้วนะครับเปิดมาครับนี่คือ iQOO 15 นะครับซึ่ง iQOO 15 นั้นได้ใช้หน้าจอตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับไม่เคยมี iQOO ตัวไหนได้ใช้หน้าจอตัวนี้ก่อนนะขนาด 6.85 นิ้วเป็นจอใหม่ล่าสุดของทางฝั่ง Samsung เขานะครับให้ refresh rate สูงถึง 144 Hz และความละเอียดสูงสุดถึง 2K ประเด็นคือค่าความสว่างของจอตัวนี้ครับมันสว่างมากสูงสุดที่วัดได้คือ 6,000 nit ซึ่งเขาบอกว่ามันจะเหมาะมากๆกับการเอาไปเล่นเกมกลางแจ้งมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนั้น อีกอย่างหนึ่งคือค่า PWM สูงมาก 2,160 นะครับ Touch Sampling คือดีจึ้งแล้วก็มีความสามารถในการ Adaptive Refresh Rate ได้ทำให้จอตัวนี้ครับประหยัดพลังงานคมชัด แล้วก็ค่าสีสันดีมาก DCI P3 118%เท่าที่อ่านสเปคมานะคือแบบเป็นอีกหนึ่งจอที่ดีที่สุดในโลกณปัจจุบันนี้ CPU ที่ให้มาครับเป็น Snapdragon 8 Elite Gen 5 แรงสุดในโลกณช่วงเวลานี้เหนืออื่นใด CPU ว่าแรงแล้วมีชิปเสริมแยกมาให้นะครับ เป็นชิป computing อะไรของเขาอะหรือสั้นๆแล้วกันชิป Q3 ชิป Q3 ตัวนี้ครับจะทำหน้าที่ 2 อย่าง 1. Up scale ภาพให้มันคมชัด แล้วก็จะสามารถแทรก frame rate จากเดิมที่เราเล่น 60 กลายเป็น 120 หรือ 114 ซึ่งมีหลายเกมมากที่เขาบอกว่ารองรับและยุคนี้คือยุคของ Ray Tracing สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ครับเป็นเครื่องแรก ๆ ของโลกที่สามารถเปิด Ray Tracing ในเกม Genshin Impact ได้ ซึ่งสมาร์ทโฟนปกติเนี่ยเล่นธรรมดา เครื่องก็แทบจะพังอยู่แล้ว ตัวนี้แทรก frame rate ได้ upscale ได้ เปิด Ray Tracing ได้ และผมเคย test ไปให้กับหลาย ๆ คนดูแล้วนะครับ ในคลิปก่อนหน้าว่า 8 Elite Gen 5 เป็นอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนที่ Ray Tracing ดีมาก ดีกว่า iPhone ดีกว่า Dimensity ด้วยซ้ำไป คือคะแนนทดสอบ Ray Tracing ในพวก Solar Bay หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ มันสูงลิ่วมาก ซึ่งมีประโยชน์ในเกมพวกนี้แหละ อีกอย่างหนึ่งที่เจ๋งมาก ๆ เหมือนกันคือ Storage กับ RAM RAM เนี่ยเดิม ๆ โรงงานให้มาที่ 16 กิกในเวอร์ชันที่ขายบ้านเราตัวท็อป แล้วก็ขยายเพิ่มได้จาก Storage อีก 16 กลายเป็น 32 กิกเหนืออื่นใดครับ RAM เป็นแบบ LPDDR5X Ultra แรงมากกว่าปกติ ซึ่งมีผลมาก ๆ เวลาคุณเปิดแอปปิดแอป แล้วก็ตัว Storage เป็น UFS 4.1 เวอร์ชันใหม่ล่าสุด ความจุให้มาเลยเดิม ๆ โรงงาน 512 กิก ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ ตัวนี้ก็ให้มา 7,000 มิลลิแอมซึ่งเป็นแบตเตอรี่แบบซิลิคอนคาร์บอนนั่นแหละ BlueVolt อะไรของเขาก็ว่ากันไปนะครับ ประเด็นอยู่ตรงนี้ว่านี่คือครั้งแรกของสมาร์ทโฟน flagship แบรนด์ iQOO ที่มี wireless charge แล้วให้มาเลยนะที่ 40 วัตต์ การใช้งาน fast charge ผ่านสาย 100 วัตต์ อีกอย่างหนึ่งด้วยที่น่าสนใจก็คือเรื่องของตัวกล้องนะครับ กล้องหลักให้มาเป็นความละเอียด 50 ล้าน ตัวเดียวกันเลยกับ iQOO 13 Ultra Wide 50 ล้าน เหมือนจะ auto focus ได้ด้วย แล้วก็กล้อง tele ซึ่งเมื่อก่อนเป็น tele แบบธรรมดาธรรมดา ปีนี้อัปเกรด tele ให้เป็น 3x แบบ Optical Zoom แล้วก็ซูมได้ไกลสุด 100x แล้วก็กล้องหน้า 32 ล้าน เหมือนจะเป็นตัวเดิมด้วยนะ เดี๋ยวมาลองให้ดูนะครับ ส่วนการใช้งานอื่นๆ ก็จะมาพร้อมกับ Wi-Fi 7 Bluetooth 6 IR Infrared มีมาให้ พอร์ต Type C เป็น 3.2 Gen 1 นะครับ IP rating นะครับ ตัวนี้ก็เป็น IP 68 แล้วก็ IP 69 นะครับ กับอย่างหนึ่งครับ ที่อัปเกรดมาใน gen นี้คือแผ่นระบายความร้อนนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเป็น 7K VC Cooling System ปีนี้เป็น 8K VC Cooling System ใหญ่กว่าเดิม ดีกว่าเดิม นี่คือฟีเจอร์แล้วก็สเปคของตัวเขาแบบคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบแบบละเอียดให้ดูกันอีกทีนึง แต่ว่ารอบนี้เราขอลองเล่นก่อนแบบคร่าวๆ โอเคไหมผมขออนุญาตเปิดไปที่ตัวลำโพงก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่ามีเพื่อนๆทางบ้านชอบถามว่าพี่ลำโพงดีเปล่า ลำโพงดังกว่า gen ที่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือมอเตอร์สั่นมอเตอร์สั่นสั่นแรงมากครับ อีกอย่างหนึ่งด้วยนะ คือถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ต้องมากดเปิดโหมด Monster แล้วก็ถ้าใครอยากใช้งาน fast charge แรงๆ ให้มากดเปิดในนี้ด้วยเนี่ยสุขภาพแบตเตอรี่และการชาร์จเนี่ยให้มากดเปิดฟังก์ชันนี้โหมดชาร์จด่วน แต่ว่าเครื่องมันจะร้อนขึ้นนะ แล้วก็คุณสามารถมาตั้งค่า bypass charging ได้ ด้วยความที่เป็นมือถือ gaming phone นะครับ คุณสามารถใช้งาน fast charge ที่มันเป็นแบบ bypass ได้อยู่แล้วนี่เป็นปกติ ทีนี้มาหน้าตั้งค่านิดนึงครับ เดิมๆเนี่ยนะครับจอมันเป็นจอ 2K เนาะแต่ว่าเดิมๆโรงงานเขาจะตั้งค่าจอมาที่ HD หรือว่า Full HD Plus นะครับ ใครอยากได้จอแบบละเอียดจึ้ง แนะนำให้ไปปรับความละเอียดหน้าจอเป็น 2K เฮ้ย มี Origin Island ด้วยพี่น้อง เหมือนกับ vivo เลยดีนะ Origin Island เนี่ย ใครยังไม่เคยเล่นนะไปลองเล่นได้นะครับ มันจะเป็นเหมือนที่เก็บข้อมูลอะไรบางอย่างให้เราได้เลยข้างบน ดีกว่าของ Apple น่ะเออ น่าจะประมาณนี้สำหรับตัว UI ของเขานะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกล้องกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง เปิดกล้องขึ้นมาครับ อย่างแรกเลยคือโหมดในการถ่ายภาพของเราเนี่ยจะเยอะกว่าสมัยก่อนมากๆ โอ้ย auto focus ได้ ultra wide auto focus ได้ครับ แล้วก็สามารถแตะเพื่อเพิ่มระยะซูมได้นิดนึงด้วยนะ แล้วก็กด 2x เลยเป็น 46 กับ 50 ก็คือใช้เลนส์หลัก crop เข้าไปแล้วก็ 3x ครับ ถ้าไม่ไกลเกินเหมือนจะใช้เลนส์หลักอยู่นะ แต่ถ้าไกลล่ะ ไกลจะเปลี่ยนไหมถ้าไกลจะเปลี่ยนนะครับ ใช้เวลาประมาณ 1 วิในการเปลี่ยนนะ ขอตัดสินใจก่อนอะไรเงี้ย แต่ถ้าลากไป 10x นี่คือยังไงก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีครับ แล้วก็ซูมได้ไกลสุดอยู่ที่ 100x ตามเคลมจริงๆนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูว่าเป็นยังไงนะ ส่วนกล้องหน้าครับ กล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านนะครับ เลือกสีได้เหมือน vivo เลยนะ เหมือนจะไม่ auto focus นะพี่น้อง หรือว่า auto focus วะ ไม่ auto focus ครับ มุมมองกว้างนะ แต่ไม่ได้กว้างมากเวอร์ แล้วก็ไม่มี bokeh เยอะๆ เหมือนกับ vivo เห็นไหม มันก็ทำเบลออะไรโอเคแหละ แต่มันจะไม่แบบไม่ฟรุ้งฟริ้งเหมือน vivo อ่ะ vivo มันจะแบบหูกล้องคือระเบิดระเบ้อไปเลย แล้วไม่ auto focus ด้วยน่าเสียดายมาก ยุคนี้เขา auto focus กันหมดแล้วพี่น้อง แต่สวยครับ สวยมุมมองดีสีสันสดเลยใช้ได้ไม่แย่ ลูกเล่นในการถ่ายภาพนะครับก็จะมีเนี่ยรูปแบบบุคคลที่เป็นฟิล์ม negative ฟิล์ม CC อะไรเงี้ยครับ แล้วก็คล้ายๆกับของ vivo อันหนึ่งก็คือพวก texture mode vivid mode natural mode ใครไม่ได้ชอบสีแปรนๆแนะนำให้กดเปิดโหมด natural สีมันจะสวยมากๆวิดีโอกล้องหน้าล่ะวิดีโอกล้องหน้าถ่ายได้ที่ 4K 60 ขออนุญาตเซตไว้เต็มที่เลยนะทั้งคู่เลยนะ ลองดูว่าเป็นยังไง สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอกล้องหน้าของ iQOO 15 นะครับ 4K 60 ดีไหม มันก็ดีนะ หมายถึงว่าระยะ fix focus ของมันนะครับ ค่อนข้างใกล้ ไม่ได้ไกลเวอร์ เสียงก็น่าจะดีด้วยอ่ะลองฟังดู
ครับ นี่คือวิดีโอกล้องหน้าของ iQOO 15 นะครับ 4K 60 ดีไหม มันก็ดีนะ หมายถึงว่าระยะ fix focus ของมันนะครับ ค่อนข้างใกล้ ไม่ได้ไกลเวอร์
ดูดเสียงคนไม่ค่อยเก่งอะถ้าถามผมนะ ในการถ่ายวิดีโออาจจะไม่ได้จึ้งมาก แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ แล้วก็คุณภาพเป็น 4K 60 ครับ แต่ noise ขึ้นค่อนข้างเยอะ ถ้าลองแบบ 4K 30ดูเป็นยังไง สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอกล้องหน้าของ iQOO 15 นะครับ ที่เราลองลดคุณภาพลงมาเหลือ 4K 30 เป็นยังไงบ้าง ลองดู ลองดู ลองดู
สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอกล้องหน้าของ iQOO 15 นะครับ ที่เราลองลดคุณภาพลงมาเหลือ 4K 30 เป็นยังไงบ้าง
ผมว่าก็ยังไม่ได้ดีเวอร์เท่ากับ vivo X 300 Pro คุณลองสังเกต noise ตรงข้างบนหัวผมนะ noise ค่อนข้างเยอะใน 4K 60 พอเป็น 4K 30 noise น้อยลงแต่ก็ยังเห็นอยู่ แต่ถ้าเป็น vivo X 300 Pro อ่ะไม่เห็นแล้วในห้องนี้เลยแสงแบบนี้เลยที่ผมเคย test มา ก็เลยแบบกล้องหน้าจะไม่ได้แบบโหดขนาดนั้น แล้วก็เวลาเราใช้งาน Portrait Mode ครับ จะเหลือ Full HD 30 เฟรม สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอที่เป็นหน้าชัดหลังเบลอของ iQOO 15 นะครับ สังเกตดูว่าฉากข้างหลังมันจะเบลอๆหน่อยนึงนะ อันนี้คือมันจำลองเอฟเฟกต์เลนส์กล้องอยู่
นี่ครับ นี่คือวิดีโอที่เป็นหน้าชัดหลังเบลอของ iQOO 15 นะครับ สังเกตดูว่าฉากข้างหลังมันจะเบลอๆหน่อยนึงนะ อันนี้คือมันจำลองเอฟเฟกต์เลนส์กล้องอยู่
กลางๆผมว่ากล้องหน้ากลางๆ ไม่ได้แบบโหดมาก แต่ก็แบบว่าไม่ได้แบบโหแย่เลยอะไรเงี้ย อันนี้ยังพอได้อยู่ ส่วนกล้องหลังครับ กล้องหลัง Depth of Field ไม่ได้ใหญ่เวอร์นะ หมายถึงว่ากล้องหลังความรู้สึกคือไม่ได้เหมือนเป็นกล้องแบบเซ็นเซอร์ใหญ่เวอร์ยังต้องแบบถือมาใกล้ๆอยู่ แต่ถามว่าดีกว่าสมัย iQOO 13ไหม ใช่ detail ดี คมชัดตัดขอบเนียนกริบนะครับ เพราะว่าใช้เลนส์ทำเอานะ ทีนี้ลองเป็นเลนส์ 3x บ้างดีกว่า ผมอยากเห็นว่าเลนส์ 3x อ่ะมันต้องระยะเท่าไหร่ มันถึงจะเป็นเลนส์ tele 3x ให้ ผมว่าที่ใช้ได้เต็มที่สำหรับผมอ่ะคือระยะประมาณ 20x นี่คือระยะซูมไกล 20x นี่คือระยะซูมไกล 15x นี่คือ 100x ซึ่งไม่ได้แล้ว นี่คือประมาณ 10x กำลังสวยกำลังสวยเลยนะ 3x 10x นี่กำลังสวยเลย อ่านได้ชัดคมไม่แย่เทียบกับ iQOO 13 แล้วผมว่าตัวนี้ดีกว่า Portrait ล่ะ Portrait โอเคปะเดี๋ยวขอลองจิ้มจิ้มไปไกลๆดูดิ อ๋อ ถ้าไม่ใช่คนเขาก็ทำ bokeh ให้เราได้ครับ แล้วก็มีความป๊อปขึ้นมาพอสมควรเลยนะ แต่ถ้าไม่ใช่คนอาจจะไม่ได้เนียนมากเวอร์แค่นั้นเอง สุดท้ายเลนส์ ultra wide เดี๋ยวขอลอง ultra wide ก่อน ultra wide เนี่ยไม่ได้กว้างมากครับ แต่ว่า perspective คือตรงเป๊ะเลย แล้วก็detail ดีใช้ได้ครับ ใช้ได้ไม่แย่ขาวสว่างกว่าที่คิดเยอะ แล้วก็auto focus ultra wide ถ่ายใกล้ได้ครับ นี่คือผมลองใช้ ultra wide ถ่ายใกล้ๆนะ ก็ยังสามารถใช้งานได้ ห่างประมาณ 4 เซนกับอันนี้ผมใช้เลนส์หลักถ่าย รู้ได้เลยว่าเป็นเลนส์หลัก เพราะว่าระยะโฟกัสมันใกล้เกิน ดีไหมก็โอเคครับ ไม่แย่ไม่แย่นะครับ แต่ว่าไม่ได้ดีเท่าพวกแก๊ง vivo อยู่แล้วนะครับ ส่วนวิดีโอครับ สูงสุดอยู่ที่ 4K 60 นะครับ แล้วก็เป็น 4K 60 ทุกเลนส์ตอนถ่ายอยู่สวิชเลนส์ได้ครับ แล้วก็ 3x กำลังโอเคเลยผมว่านะ นี่ผมลองแบบกดไปกดมานะ
ตอนถ่ายอยู่สวิชเลนได้ครับ
จังหวะสวิตช์เลนส์ก็นุ่มนะ
แล้วก็ 3x กำลังโอเคเลยผมว่านะ
เฮ้ย กล้องหน้าเก็บเสียงไม่ค่อยดี
นี่ผมลองแบบกดไปกดมานะ
แต่กล้องหลังเก็บเสียงดีเฉย
กดมากดไปกดไปกดมา
สูงสุดที่ถ่ายได้ครับ คือ 8K 30 ในเลนส์หลักเท่านั้นนะครับโหมดลูกเล่นอะไรอีกอะเนี่ย slow motion ไหม ผมชอบถ่าย 4K 120 ไม่รู้ว่าแบบมันยังถ่ายได้ปะไม่ได้ ตัวชิปรองรับ แต่ว่าตัวเลนส์กล้องเหมือนจะไม่รองรับ ซึ่งอันเนี้ยมีความต่างละ เพราะว่า OnePlus ถ่าย 4K 120 ได้ Realme ถ่าย 4K 120 ได้ ใน position เดียวกันนะ เฮ้ย อันนี้น่าสนใจละ ตัวนี้ถ่ายไม่ได้นะครับ เผื่อใครจะไปใช้งานนะ อันสุดท้ายก็คือโหมด Pro นะครับ โหมด Pro ของเขานั้นใช้ได้ทั้งกับภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะครับ เผื่อว่าใครจะไปถ่ายลงถ่าย Log อะไรอย่างเงี้ยหรอ โหมด Pro วิดีโอถ่าย Log ได้ไหมอะถ่าย Log ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ทำมาเพื่อเล่นเกมนะ ไม่มีโหมด Pro สำหรับการถ่ายวิดีโอเลย ซึ่งต่างกับ OnePlus และ Realme อีกแล้ว พวกนั้นถ่าย Pro ที่เป็น Log ไฟล์ได้ แต่ก่อนจะจบขออนุญาตเสริมให้ 1 เรื่อง iQOO 15 เนี่ยนะครับเขาประกาศมาในวันเปิดตัวว่าคุณจะได้อัปเดตซอฟต์แวร์ยาวนาน 5 generation เขาเปิดมาพร้อมกับ 16 ใช่ป่ะ 16 17 18 19 แล้วก็ 20 คุณได้ถึงเวอร์ชัน20 อย่างน้อยๆนะ อย่างน้อยๆ และความปลอดภัย 7 ปี ก็น่าจะคุ้มเกินค่าตัวแล้ว ค่าตัวของเขาเนี่ยเดาๆนะ น่าจะพอๆกับ iQOO 13 พอๆกับ iQOO 12 เดี๋ยวไปรอลุ้นแล้วกันว่าเวอร์ชันที่ขายไทยนั้นเนี่ยราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่และมีกี่ความจุให้ได้เลือกกัน ถ้าใครอยากดูการทดสอบเกมเพิ่มเติม รอดูในช่องเกมจ๋าหรือไม่ก็ช่องกูแซบนะครับเดี๋ยวทำรีวิวให้วันนี้เรามาแกะกล่องพรีวิวให้ดูกันแบบขำๆก่อนเพื่อนๆอยากดูอะไรเพิ่มเติมทดสอบกล้องทดสอบเกมแบตเตอรี่คอมเมนต์ขอมาเดี๋ยวจัดให้นะครับวันนี้ตั้มกับ iQOO 15 ขอลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ